เฮ้ย เฮ้ยแต่พอได้ลองแล้วดีจัง จริงๆพี่นอนดึกไม่ใช่ไม่ง่วงนะครับแต่มีคนห่วงแต่ว่าเป็นห่วงคนที่ยังไม่นอนอืมว่าแหละ พี่เดียวพี่
ว่าไงน้อง รออะไรอ่ะ
เฮ้ย พี่จำ คนนั้นได้ปะที่แบบว่าเวลาพี่ลงมาหาผมจะเจอผมอยู่กับเขาทุกทีอ่ะ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
เออเขาจะไม่ค่อยเข้ามาแล้ว
ทำไมอ่ะ
อืม มันมันก็แค่แบบว่า
ไม่ค่อยว่าง
ไม่เชิงนั้นหรอกมั้งแต่ว่าก็ใช่แหละอืม อยู่ๆก็เป็นความสัมพันธ์แบบ long distance อะ
อืม ทำอะไรไม่ได้
อ๋อแล้วอย่างนี้แล้วอย่างนี้พี่ก็ไม่เจอแบบว่า ผมก็แบบว่าไม่ได้นี่อะดิแบบมาไล่ฆ่าพี่ต่อหน้าเขาแหละ
อืม
ผมร้องไห้เนี่ย
อืม
โคตรขี้แยเลยวันเนี้ยแบบขี้แยจัด เหมือนเด็กเลยอ่ะอุ้ย
ไม่เป็นไรน้อง ถูก
พี่เซฟมาอีกคนเนี่ย
โคตรลีลา
เนี่ย
เอ้ยผมลีลาอยู่
อกหักพี่อกหักอยู่อกหัก
โนรา
แล้ว
โนลินคองโก
อยู่
ใช่ผมแบบ
อกหักพี่เป็นไง
เอาไปไหนแล้ววะคนนั้นอะ
ไม่ได้อกหักเขาแค่แบบว่าจะไม่ค่อยเข้ามาแบบไม่ว่างเข้ามาแล้วอ่ะแบบว่ามันอาจจะมาได้แหละแต่ว่าไม่บ่อยเหมือนทุกที
ธรรมดาก็ปกติแล้วก็คุย โอ ซี อยู่แล้วนี่ซีเรียสอะไรวะ
ถูก ถูกจริง
อันนี้พี่อะไรอ่ะ
ถูกปะล่ะ
ถูก
<laughs> พี่
ไม่เข้าเมืองมันก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
พี่
จริง
พี่อะพี่ช็อต feel ผมทำไมที่ผมดึงดราม่าใส่อยู่นะนี่ พี่ ไม่ก็นั่นแหละมันก็อืมแต่ปกติ
เดี๋ยวก็ไปครับเธอครับเธอกันใน Discord
<laughs> อะไร
อยู่ที่เดียวกันปะเนี่ย
<laughs> อะไรของพี่ดิผม
ถูกปะล่ะ
ไม่ไม่ใช่ครับไม่แล้วแล้ว
ไปครับเธอครับเธอใน Discord แล้วเดี๋ยวพอเขาไม่ค่อยเข้าปั๊บไปโนรินก็จะไปมีสาวใหม่
<laughs> ไม่มีผมไม่มีผมไม่มีอยู่แล้วผมรอเก่งจะตาย
เจ็บเดิม อืมเราเก่งไปด้วย
จริงผมรอเก่งจะตายแต่ตอนนี้พวกพี่ก็รอเก่งเหมือนกันนะแบบว่ามารอผมคนเดียว
ก็กูรอมึงออกเนี่ย
อืมคนเดียวเนี่ยมีคนเดียวเลย
<laughs> ผมผมผมก็จะอยู่กวนพี่อย่างนี้แหละเวลาแบบว่าจะรีประเทศอะผมก็จะอยู่จะแบบว่าสี่สิบห้าวิอะไรเงี้ยผมค่อยออก
อืมดี
<laughs> พี่
เราแกล้งน้าปะเราดึงตัวน้ามาดี
ไม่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 เอาเอ้ยนานแล้วนานไม่โดนปรับเหรอ
สิทธิพิเศษ
ถูก
ให้เขายืมด้วย
กูก็ แล้วน้องก็พูดเลยไม่คิดเลยนะ <laughs> น้องพูดเลยว่าน้ำแบบว่าส่วนรวมขนาดนี้แล้วจะยังให้ปรับอีก <laughs> ทุเรศ แล้วกันครับพี่มาแบบรอรอเนื้อคุยกับพี่เฉย
ไปไหนอะรีบไปไหนอะ
รีบดีเดี๋ยวแสนหนึ่งไปแล้ว
อีกสิบห้าวิเนี่ยอย่าเพิ่ง
ทุเรศ ถึงมาถึงในจุดที่เราแบบว่า